คำถามที่ 2 หากจัดเก็บรายได้นะครับให้มากขึ้นโดยที่กระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนั้นจริงๆ ก็เป็นแนวทางที่ดี แต่วิธีการที่จะเลือกในการลดภาษีนิติบุคคลลง หากจะลดเหลือ 15% ได้มีการคำนวณไว้หรือไม่ว่าหากเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงจะทำให้รายได้ของรัฐบาลลดลงเท่าไหร่ เนื่องจากเมื่อคำนวณแล้วคาดว่าจะทำให้การจัดเก็บภาษีลดลงประมาณ 190,000 ล้านบาท หรือประมาณ 30% ของภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จัดเก็บได้ของแต่ละปี และหากเทียบกับปี 66 ที่เคยมีการลดภาษีลงจาก 30% เหลือเพียงแค่ 23 และ 20 นั้น หากมองเพียงแค่ตัวเลข ตัวเลขก็อาจจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเทียบกับ GDP แล้วกลับลดลง หรือหากจะอ้างว่าอยากทำให้สอดคล้องกับอัตราภาษีนิติบุคคลธรรมดาขั้นต่ำทั่วโลกนั้น ก็คือการกำหนดให้ไม่ต่ำกว่า 15% ไม่ใช่สูงสุดไม่เกิน 15% นางสาวสิริกัญญายังกล่าว